1 ชั่วโมงค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้น้องๆทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่อีกด้วยเอาล่ะตอนนี้ไหนขอเสียงใครอยากเจอ
เลิฟซิก คุณเจโอรัชเดชเรืองที่ว่า นักกีฬาทำความเคารพท่านประธานทั้งหมดตรง โอเคนักกีฬาลงวอร์มครับทีมละ3 นาทีสัมผัสมือครับทีม9ครับส่งพลาดไว้ให้กับเงินเลิฟซิก เงินเคาะซ้ายเคาะขวาเงินเคาะ แล้วก็ให้กับไว้ โอ้โหผู้เล่น15 ปีเท่านั้นนะครับของคริสเตียนตัวใหญ่จริงๆโอ้ ทีม9จิรายุส่งพลาดครับจะส่งให้9ส่งให้ปิ๊ก แล้วปิ๊กขึ้น2คะแนนให้กับทีม9จิรายุขึ้นนำครับจากจังหวัดยะลาจังหวัดโอ้โห steal บอลได้ครับ9จิรายุโอ้ ด้วยความไวครับโดน steal คืน ขโมยคืนมาได้ครับทีมเลิฟซิกส่งไปข้างหน้าโอ้โหไว ไม่น่าเชื่อครับจะเปิดเท้าโอ้โห ก็มาจากไหน
คะแนน
ของทีม2คะแนนครับ9จิรายุ8-6ครับ ไม่ มาครับเงิน โอ้ เงินจะลาลูกลูกนี้ ยัง6-8ครับเปลี่ยนตัวครับผู้เล่น2ทีม9จิรายุ เลิฟซิกก็เลยขอเปลี่ยนไม่ใช่นนท์นะครับโทษที
เสียดายเมื่อกี้จับ
ไว้ เลิฟซิกครับ ไว้กลับมารับ ไว้มองหาเงิน เขาบอลด้วยซ้ายเข้าไปแล้วก็จับส่งต่อให้กับกรุงเทพคริสเตียน น่าดูดิครับ9จิรายุนี้ปิดไว้สนิทเลยครับ นนท์ น้องนนท์นี่กรุงเทพคริสเตียนครับ กลับมา9จิรายุ เคาะผ่านไว้แล้วก็ส่งต่อโอ้โหไล่ต่อมาวงนอกให้กับนนท์ นนท์ทำบอลหลุดครับจะส่งให้กับ ได้แป้นเช็คสั้นโอ้โหส่ง super action ครับ ได้ฟาวล์ทีม เลิฟซิกด้วยในขณะยิงซิกครับจอตรงนี้ได้ฟาวล์ได้ฟาวล์ทีม9จิรายุ วันนี้ดร.บรรจงอยู่กับเราทั้งวันเลยนะต้องกราบขอบคุณจริงๆนะจริงๆภารกิจอย่างแน่นนะประชุมทั้งวันเลย นะ วันนี้มาดูน้องๆนะครับแล้วก็มาให้การต้อนรับทัพสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับของ ทั้งเลิฟซิกและน้องก้าวจิรายุ ครึ่งเวลานี้น้องก้าวขอ มัดผมแล้วนะครับ
โอ
น้อง้เงิน
ยเสียดาย
ดูน้องเงินยิงบอลครับ อีกหนึ่งลูกถ้าลงจะตามมาเป็น 11-13
โอ
ไม่ลงครับแต่เป็น
้
rebound ไม่ได้ที่ทีมก้าวจิรายุครับ นี่คือนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนครับ ก้าวจิรายุ โอ้โหทีมก้าวได้3คะแนนครับลูกนี้ที่เส้นครึ่งวงกลมนะครับได้3คะแนนขึ้นนำไปเป็น16-10มาแล้วเลิฟซิกครับ JO ยังนั่งนิ่งเลยครับโค้ชของทีมเลิฟ ลูกนี้ยอมรับจริงๆว่า ได้สวย ไว้ยิงหน้าห่วงลงไป2คะแนนตามมาเป็น12-16ครับโอ้โห เลยครับทีมก้าวจิรายุกรกฎาคมนะครับ Regional Selection Camp นะครับสำหรับ Junior NBA วันที่ 11 กรกฎาคมสุขุมวิทซอย 15 ตั้งแต่